ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน 2024 ที่มันเกี่ยวกับผู้นำกันนะครับวันนี้ทางกลุ่มของเราเนี่ยก็นำเสนอเทคโนโลยีมา 2 รูปแบบนะครับเดี๋ยวเรามาฟังแบบที่ 1 ก่อนว่าเป็นเทคโนโลยีแบบไหนแล้วก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับเดี๋ยวเชิญเลยฮะ
ค่ะเทคโนโลยีที่หนึ่งนะคะชื่อว่าเทคโนโลยี LoRa ค่ะหรือว่า Long Range นะคะเป็นเทคโนโลยีการสื่อสารที่ไร้สายออกแบบมาเพื่อการสื่อสารระยะไกลค่ะโดยใช้พลังงานต่ำเหมาะสำหรับอุปกรณ์ IoT หรือว่า Internet of Things นะคะพื้นที่กว้างโดย LoRa นะคะใช้ความถี่วิทยุในการส่งข้อมูลผ่านทางระยะไกลค่ะได้หลายกิโลเมตรพร้อมทั้งใช้พลังงานน้อยมากทำให้เซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ที่ติดตั้งสามารถทำงานได้หลายปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งถูกใช้ในเครือข่ายที่เรียกว่า LoRaWAN นะคะ หรือว่า Long Range Wide Area Network นะคะ ต่อไปจะเป็นด้านคุณสมบัติของ LoRa ค่ะ
ค่ะคุณสมบัตินะคะก็สามารถสื่อสารได้ในระยะทางไกลนะคะในพื้นที่เปิดนะคะก็จะได้ถึง 10-15 กิโลเมตรและ 2-5 กิโลเมตรในเขตเมืองค่ะ LoRa เหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องการการสื่อสารที่ใช้พลังงานต่ำนะคะแล้วก็อุปกรณ์สามารถใช้งานได้หลายปีโดยใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็กเช่นเซ็นเซอร์ในระบบอัตโนมัติค่ะเครือข่าย LoRaWAN นะคะไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างที่ซับซ้อนสามารถใช้ gateway หลายๆตัวทำงานร่วมกันได้อย่างยืดหยุ่นค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างการทำงานของ LoRa นะคะ
ค่ะ ต่อไปก็ตัวอย่างการใช้งานของ LoRa นะคะ ก็จะมีด้วยกัน2แบบนะคะ ก็แบบที่1ก็จะเป็น Smart City คือการสื่อสารระหว่างเซ็นเซอร์ เช่นการเก็บข้อมูลสภาพอากาศนะคะ แล้วก็การตรวจจับมลพิษ และการควบคุมไฟฟ้าค่ะ2นะคะ ก็จะเป็นการติดตามสินค้า การใช้ LoRa ในการติดตาม แล้วก็ตรวจสอบการเคลื่อนย้ายของสินค้าในระยะทางไกลค่ะ ต่อไปก็ไปฟังบทสรุปของเทคโนโลยีนี้กันเลยค่ะ
เทคโนโลยี LoRa นะคะอาจจะช่วยผู้นำเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจและบริหารจัดการโดยใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์จากอุปกรณ์ IoT ซึ่งช่วยในการจัดการทรัพยากร การติดตามและควบคุมระบบจากระยะไกลและเพิ่มความยั่งยืน นอกจากนี้นะคะ LoRa ยังช่วยลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน และการสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ที่สร้างโอกาสทางธุรกิจทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้นำสามารถขับเคลื่อนองค์กรหรือองค์การได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปฟังข้อดีข้อเสียกันนะคะ
ค่ะ ข้อดีของเทคโนโลยี LoRa นะคะ คือ LoRa ไม่ต้องการโครงสร้างพื้นฐานมาก และไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้คลื่นความถี่ค่ะ LoRa สามารถเชื่อมอุปกรณ์ได้จำนวนมากในเวลาเดียวกันทำให้เหมาะสมกับการใช้งานในเครือข่าย IoT ที่มีอุปกรณ์จำนวนมากค่ะ แล้วก็ LoRa มีการเข้ารหัสข้อมูลที่ปลอดภัย เช่น รหัส AES 128 ซึ่งช่วยในการป้องกันการดักฟังของข้อมูลค่ะ
ส่วนข้อเสียนะคะก็จะเป็น LoRa ถูกออกแบบมาให้ส่งข้อมูลในปริมาณน้อยและมีความเร็วในการส่งข้อมูลที่ค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็แม้ว่าจะส่งข้อมูลได้ไกลแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาในการส่งสัญญาณผ่านสิ่งกีดขวางนะคะเช่นอาคารหรือว่าภูเขานะคะทำให้มีสัญญาณอ่อนลงค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ LoRa จากผู้ผลิตต่างๆก็จะมีความเข้ากันได้ที่จำกัดนะคะทำให้ต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่สนับสนุนมาตรฐานเดียวกันค่ะ ก็ไปฟังเทคโนโลยีต่อไปกันนะคะ
ครับสำหรับของผมก็จะเป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยนะครับก็คือเนื่องด้วยในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเทคโนโลยีเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ด้านการรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็มีเทคโนโลยีหนึ่งตัวที่พัฒนาขึ้นมาก็คือหุ่นยนต์นะครับเป็นหุ่นยนต์การรักษาความปลอดภัย วิธีการทำงานของมันเนี่ยก็คือสามารถทำงานตามที่เราสั่งเนี่ยก็คือรักษาความปลอดภัยได้24ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องหยุดพักนะครับ แล้วก็บางสถานการณ์ที่มนุษย์เองเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้อย่างเช่นไฟไหม้หรือน้ำท่วมอะไรประมาณนี้ครับมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้เนื่องจากหุ่นยนต์หนึ่งตัวนะครับเทียบเท่ามนุษย์2-4คนเลยทีเดียวอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟัง อีกด้านหนึ่ง ข้อดีอีกด้านหนึ่งของหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วกันนะเชิญได้เลยครับ
นะครับเราจะมาดูข้อดีอีกด้านหนึ่งนะครับข้อดีของหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยนะครับก็สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีนะครับระบบ หุ่นยนต์นะครับความปลอดภัยสามารถเชื่อมต่อกับระบบอื่นเช่นกล้องวงจรปิดเซ็นเซอร์ตรวจจับควันหรือระบบเตือนภัยนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยที่ครอบคลุมมากขึ้นนะครับและการตอบสนองทันทีนะครับหุ่นยนต์สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ เช่นนะครับการแจ้งเตือนหรือการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุได้ทันทีนะครับเราจะมาฟังข้อเสียกันต่อเลยนะครับ
ครับสำหรับข้อเสียนะครับของหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยก็คือข้อจำกัดในการตัดสินใจนะครับเนื่องด้วยหุ่นยนต์เนี่ยไม่สามารถตัดสินใจในเหตุการณ์ที่มันมีสถานการณ์ซับซ้อนได้ก็เลยเป็นข้อเสียครับต่อไปก็คือต้นทุนในการผลิตเนี่ยหรือต้นทุนในการสร้างอาจจะค่อนข้างสูงในยุคปัจจุบันอยู่นะครับ และต่อไปก็คือเป็น อาจจะเกิดความไวต่อการผิดพลาดก็คือถ้าสมมติว่าหุ่นยนต์เนี่ยโดนแฮ็กเฟิร์มแวร์หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ย หุ่นยนต์ก็ไม่สามารถใช้งานได้เลย นะฮะแล้วสุดท้ายเลยคือหุ่นยนต์เนี่ยครับไม่มีเขาเรียกว่าขาดความสัมพันธ์กับมนุษย์เนื่องจาก มันเป็นหุ่นยนต์นะครับไม่ได้มีจิตสามัญสำนึกเหมือนมนุษย์ก็คืออาจจะ เกิดความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดีกับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เป็นคนนะฮะเดี๋ยวต่อไปเรามาฟัง ว่ามันสอดคล้องกับความเป็นผู้นำยังไงเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ครับสำหรับว่าเกี่ยวกับผู้นำยังไงก็คือการที่ใช้หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยนะครับเพื่อแสดงความเป็นผู้นำที่ยอมรับในเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อแก้ไขปัญหาความปลอดภัยเพราะหุ่นยนต์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ามนุษย์ในบางสถานการณ์นะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงบทสรุปนะครับ
หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยนะคะ เป็นนวัตกรรมที่ช่วยเสริมสร้างรักษาความปลอดภัยแบบเดิม ด้วยความสามารถในการทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพิ่มความรวดเร็วและความแม่นยำในการตอบสนอง ช่วยลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานในสถานที่อันตราย และนอกจากนี้นะคะยังลดต้นทุนโดยลดความจำเป็นในการใช้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ส่วนในแง่ของผู้นำนะคะ การใช้หุ่นยนต์ไม่เพียงแต่แสดงถึงการเปิดรับเทคโนโลยี แต่ยังช่วยในการให้ผู้นำนะคะ สามารถบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กรให้ทันสมัยและน่าเชื่อถือในสายตาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคโนโลยีทั้งสองแบบที่เกี่ยวข้องกับผู้นำในยุค 2024 วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันข้อมูลอะไรที่มันผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
チーム友達、チーム友達、俺たち何？チーム友達、関西、関東、西東。